ต้องทายเขาให้ถูกนะล้างแค้นนะเว้ย
เฮ้ยเอาคืนเอาคืน
นี่ถ้าเกิดเธอทายไม่ถูกอีกข้างนะอันนี้มานี่เลยนะหนวด พี่บอกให้นะ
อ่ะ
แมวพี่นะ
พาใครมา
เป็นเพื่อนซึ่งก่อนที่ผมจะเข้าวงการเนี่ย
มีเพื่อนยังมีเพื่อนอยู่
ใช่มีสิ
เพื่อนก่อนเข้าวงการ
ก่อนเข้าวงการ
ครับพอเข้าวงการปุ๊บไม่มีเพื่อน
ไม่มีเพื่อน
ครับ
ยังเป็นเพื่อน
ยังมีเพื่อนอยู่
ยังเป็นเพื่อนจนทุกวันนี้
เป็นคนที่มานั่งดูผมเล่นดนตรีตั้งแต่ก่อน
เป็นโปงลางสะออนเนี่ย
ยัง
อ๋อเหรอ
ตอนนั้นเล่นอยู่ 3-4 คนเองมีแค่กลอง2ใบตีแบบนี้อยู่แล้วก็ผมดีดพินโป่ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมบอกก่อนนะข้อนี้ห้ามลอกกันนะจิ๊กกินสีห้ามแล้วนะ
ไม่ลอก โอ้ยไม่มาตรฐานเรามี
พนันไหม
มาตรฐานเราเม
ลอกอีกพี่คอยดูลอกแน่ๆ
ค่อยดู ลำไยเอาให้ถูกกันลูกทำไมหนวดเข้าไปในปากไงเนี่ย
พี่ ทาลงล่างเลย
ไม่รู้ทำไม่เป็นนี่ ใครเคยแต่งหน้าแมวไม่มีบ้าง
โอเครู้จักกันมานานรวมถึงวันนี้กี่ปีละ
รวมถึงวันนี้น่าจะประมาณ15 ปีแล้วฮะ
โอ้โหเก่าแก่ชื่ออะไร
15 ปี ชื่ออุ๋ยครับ
คุณอุ๋ย
ครับผม
มาพบกับคุณอุ๋ยเพื่อนอีทครับ เฮ้ย นี่ถ้าจับใส่กระโปรงนะเหมือนอยู่คณะเดียวกับแกได้
ผมว่ามัน
หน่วยก้านดีเลยนะ
คุณชื่ออะไรนะ
อโนไทยครับ
อโนชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่ออุ๋ยครับ
คุณอุ๋ยทำอะไรที่ไหนอายุ
49ครับ
49นะ
ครับ
ไปเยอะนะเราเนี่ยนะ49เนาะ
ครับผม
โอเคทำอะไรที่ไหนทำยังไง
ตอนนี้เปิดร้านอาหารครับ
อยู่ที่
อยู่ที่ถนนโลคอลโรดครับถนนกำแพงเพชร6ครับงามวงวาน
ร้านคุณเนี่ย งามวงวานร้านชื่ออะไรร้านชื่ออะไรบอกได้ไหม
ชื่อร้านปาม่าครับ
ปาม่าปาม่าโอ้
ย่อมาจากร้าน
อิตาลีดิอิตาลีเหรอ
ย่อ
เป็นนักเรียนนอกเมื่อก่อนไปเรียนอยู่อิตาลี
จริงป่ะเนี่ย
ก็เรียนอยู่4 ปีใช่ป่ะ
ครับ
ครับ เดี๋ยว ครับ
นี่ไง
ไหนบอกเพื่อนสนิทกันไง
อิตาลี4 ปีเลย
ปาม่าไงพี่เมืองปาม่าเมืองปาม่า
อ๋อที่มีทีมฟุตบอลปาม่า
ปาม่าไง
เรื่องของเรื่องพี่อุ๋ยเนี่ย
โอเคโอเค
ไปนั่งดูผมตอนนั้นผมเล่นอยู่เล่นดนตรีอยู่ร้านนั้นอ่ะเป็นร้าน
ที่ไหน
ร้านไก่ย่างโคราช ร้านไก่ย่างโคราช
15 ปีก่อนเหรอ
ใช่ฮะผมเล่นอยู่ประมาณ 6-7 เดือนเนี่ยเขาไปนั่งดูผมทุกวันเลย
ประทับใจตรงไหนไอ้วงนี้คุณถึงจะไปดูทุกวันคือคุณตั้งใจไปดูอีทหรือคุณตั้งใจว่าคือคุณไปนั่ง
ตอนแรกเลยนะครับผมว่าเอ๊ะร้านอาหารอีสานทำไมคนเยอะขนาดนี้นะ ผมก็เข้าไปเลยพอดีวงเขาลงพอดี
ครับ
แล้วอีกวงก็เล่นต่อแล้วเขาเรียกผมขึ้นไปร้องเพลงไง
ครับเขาเรียกคุณขึ้นไปร้องเพลงจริงอ่ะ
ใช่ครับ ผมชอบแจกทิปครับ
หน้าใหญ่
หน้าใหญ่ ก็คือไปร้องเพลงแต่ตอนนั้นสมัยก่อนเขาไม่ห้ามสูบบุหรี่ผมถือบุหรี่แล้วก็ขึ้นไปแล้วพอดีมันมีไหวางอยู่ไหที่เขาใช้ดีดครับ เอาใส่ลงไปแล้วขึ้นร้องเพลง
ใส่อะไร
ใส่ไหครับ
เอาบุหรี่ใส่ไห ไอ้บ้าแล้วอุปกรณ์ทำมาหากินเขาทำไมเราทิ้งไม่ได้ไหเขาอะ
ก็มันไม่มีที่เขี่ยบุหรี่ครับ
ไม่มีที่เคลียร์
ไม่มีที่เขี่ยคิดว่านี่เขี่ย
ได้นึกเขี่ยได้ครับ
โอ้โห
มันนึกว่าที่เขี่ย
มันใช่ครับมัน
บุหรี่
ให้คำว่ามัน ใช้คำว่ามันกับเขาได้ไง
เอาเที่ยวที่
ลูกค้าเลย
นึกว่าที่เขี่ยบุหรี่หรือเปล่าไม่รู้
ครับ
สักพักร้องไปสักพักควันเริ่มขึ้น
อ๋อ
ไฟไหม้หายครับ
เราลอง
ควันไม่ไหพี่
เดี๋ยวก่อนแล้วในไหมีอะไรอ่ะในไหใส่อะไรไว้
เขาขอเพลงกันมาเต็มตอนผมเล่นน่ะผมก็ขอเพลงมาผมก็ยัด
กระดาษ ไอ้นี่
ไม่เคลียร์แล้วก็ใส่ลองทำเฮ้ยควันมาจากไหนวะ
ไฟไหม้
ไฟเอาน้ำมา
ไฟไหม้หายเขา
ไฟไม่ไหดิ
ไฟไหม้ไหทำไฟไหม้ไหเขาก็เลยรู้จักกันเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ไปขอโทษเขาแล้วก็ผมถึงได้รู้ว่าทำไมคนเยอะคือเขาเอาเครื่องดนตรีพื้นบ้านอีสานอ่ะ
ครับ
แต่มันเล่นได้ทุกเพลงหมดเลยครับเพลงสากลเพลงอะไรก็เล่นได้หมดเลย
เล่นได้หมด
เล่นได้หมดเลย
เรารู้สึกประทับใจ
ประทับใจครับ
หลังจากนั้นมาเราก็ไปกิน
ทุกวันเลยครับ
ติดใจร้านเขาแหละ
ติดใจติดใจ
ที่ไปบ่อยๆเพื่อ
เพื่ออะไรไปบ่อยเพื่ออะไร
ตอนแรกก็ไปธรรมดาแต่พอไปบ่อยๆเขาก็เฮ้ยเราเปิดร้านเองดีกว่านะถ้าอีทไปเล่นอ่ะ
อ๋
น่าจะดี
เรื่องของเรื่อง
อเรื่องเลยจะเปิดร้าน
ตาคนนี้มานั่งดูทุกวันผมเลยนั่งเรียกผมไปนั่งผมก็ไม่ไปนั่งหลายวันแล้วเอาวันนี้เลย
เราเคืองเขาเราไม่ชอบเขา
คือมันกวนน่ะ
อ๋อคนนี้นะ
มาแบบมาเคลียร์บุหรี่ใส่
<laughs>
วันนึงลงไปนั่งพี่
ทำไมไฟไหม้ใช่ไหม
ลงไปนั่งปุ๊บครับพี่อยากให้น้องไปเล่นที่ร้านให้หน่อย
นี่
เฮ้ย
นี่ชวนไปร้าน
ร้านชื่ออะไรพี่ ยังไม่ได้สร้าง ชื่อร้านยังไม่ได้สร้างเหรอไม่ใช่ร้านยังไม่ได้สร้าง โอ้ มานั่งเฝ้ารอเป็นเดือนผู้อยากให้ไปเล่น
ร้านยังไม่ได้สร้าง
ร้านยังไม่ได้สร้างเอา
คือถ้าคุณยอมไปเขาจะสร้างร้าน
คือ
ตัดภาพมาผมกับนักดนตรีแบกปูนช่วยกันสร้างร้านอยู่
ไม่จริงไม่จริง
ไปช่วยเขาสร้างจริง จริง
จริงๆเรื่องจริงพี่
ผมแบกคานแบกไม้ช่วยเขาน่ะ
จริงครับ
เดี๋ยวก่อนคุณเปิดร้านอาหารเพราะต้องการให้วงนี้ไปเล่นเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
แต่ยังไม่มีร้าน
คือคุณมีเชฟมีพ่อครัวมีอะไรใดๆไหม
ยังครับ
ยังไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยนี่คุณบ้าเข้าขั้นเดี๋ยวผมบอกให้เลยนะ
ชื่อร้านก็ไม่มี
คือเพราะว่าอยากได้ไอ้วงนี้มันดีอยากให้วงนี้ไปเล่น
ครับ
ทำไงดีทำร้านอาหารดีกว่า
สร้างร้าน สุดท้ายคุณได้ไปเล่นร้านที่เขาสร้างใหม่
สร้างร้านเสร็จประมาณ 4-5 เดือนนะ
ฮะ
ครับ
ก่อสร้างกันเสร็จก็ถามว่าอ้าวพี่ ชื่อร้านอะไรช่วยตั้งให้หน่อย ตั้งให้อีกชื่อว่าร้านไหคำเปิดร้านไหคำ
ครับ
แล้วก่อน
เจริญไหมก่อนเอางี้
กำลังเลย
เอาเป็นว่าร้านเจริญไหมก่อน
ร้านใหญ่มากคนเต็มทุกวัน
โอ้โห
เต็มเกือบปีใช่ไหมพี่
ใช่ครับคนเต็มทุกวัน
ทำไมเต็มเกือบปีแค่เกือบปี
ทำไมไม่ไปเต็มมาจนทุกวันนี้
ก็คือพอตอนหลังอ่ะเขาติดงานไงงานเยอะงานเยอะงานเยอะ
เพราะอะไรไม่มา
เจ๊งพอไอ้นี่ดังไอ้นี่งานเยอะ
เดี๋ยวก่อนมันเกี่ยวกับวงเหรอมันเกี่ยวกับวงเปล่าหรือว่าเราอ๋อ
เกี่ยวครับ เพราะจุดขายก็คือวงเขาเลย
แล้วตอนนี้ก็ยังทำร้านแบบปาม่าอะไรเนี่ยยังทำอยู่
อันนี้เปิดใหม่แล้วครับ
นี่แหละ ก็เลยแค้นมากที่พวกผมมีงานผมก็ไปเล่นอะไรเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาต้องทำเองอ่ะ เขามาเปิดที่บ้านเขาเองเลย
ที่นี่นะ
บ้านตรงนี้แหละที่ปัจจุบัน
อ่า
โลคอลโรสเนี่ย
ปัจจุบันนี้ครับ
โลคอลโรสเนี่ย
โลคอลรถ
ใช่ครับ
ใช้บ้านตัวเองเป็นร้านอาหารเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เล่นเองร้องเองแขกเต็มทุกวัน
ไม่ต้องพึ่งใคร
แขกเต็มไหมแขกเต็มทุกวันไหม
เต็มครับเต็มทุกวันครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องพึ่งใครละ
ไม่พึ่งแล้วครับทำเองแล้ว
มีใครอยากถามอะไรไหมอยากถาม
อยากถามครับ
อ้าวคนละคำถามมา
ครับ
พี่อุ๋ยครับ
ครับ
สนิทกันมาจริงๆถ้าสนิทจริงๆเนี่ยตอนนี้คุณอีทเปิดร้านกี่ร้านแล้วอยู่ตรงไหนครับพี่
เปิดร้านเดียวครับ
ที่ไหนครับ
นวลจันทร์
นวลจันทร์เปิดร้านนวลจันทร์
แซ่บโปงลาง
นี่
เป็นไง
เป็นไง
ไม่มีก็ได้
ก็เมื่อกี้เห็นกระซิบอะไรกันกระซิบอะไรกันอยู่
พี่อุ๋ยเราเคยเจอกันใช่ไหมคะ
นี่ เอาอีกแล้วเอาเลย
เขารู้จักง่ายก่อน
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยครับ
ไม่แน่นะคุณสุ
ไม่หมายถึงว่าเจอกันจริงๆ
เฮ้ยผมว่าพี่สุเขาอำพี่สุเขาดัง
มาพี่อุ๋ย
ครับ
เขาจำได้
พี่โปงลางเนี่ยไหว้ครูวันที่เท่าไหร่
ตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็บอกไม่ได้
ก็บอกไม่ได้นะไม่เป็นไร
28มั้งครับ
28มั้งครับ มาลำไยลูก
ลำไย
เฮ้ยมึงเตรียมอะไรไว้ทาหน้าลำไยหน่อย
พี่อุ๋ยคะหมู่บ้านที่หมู่บ้านพี่อีนะคะที่อยู่ในกรุงเทพค่ะหมู่บ้านอะไรคะ
หมู่บ้านซื่อตรงรังสิต
ซื่อตรงรังสิตซื่อตรงรังสิตโอเค
เอาละครับ
ครบแล้วครับ
สุภาพบุรุษท่านนี้คือคุณอุ๋ยเพื่อนสนิทกับคุณอีทเป็นคนชักนำให้คุณอีทประสบความสำเร็จโด่งดังจนทุกวันนี้
ครับ
จริงหรือสับขาหลอกครับ
ยกตอบจริง เดี๋ยวผมถามพี่ติ๊กกินสีครับ
เราให้ครับ
ลอกเขาอีกเปล่า
ไม่ลอก
ไม่ลอกนี่ปิดหน้าเลยปิดหน้าเลยปิดหน้าเลย
เขาปิดหน้าได้เขาถามหมดแล้ว
เหตุผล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 ลูกพี่
เขาถือว่าคนเป็นเพื่อนสนิทกันไหว้ครูเป็นสิ่งสำคัญ
ต้อง
คนไม่มีครูนกไม่มีหู
คือต้องไป
หนูไม่มีเพื่อน
ครับ ต้องไปต้องไป
ใช่นกไม่มีหูหนู
นกไม่มีหูหนูไม่มีเพื่อน
หนูไม่มี
ไอ้ตรงนี้เกี่ยวไหมวะบอล
ผมพยายามจะไม่ฟัง
นกไม่มีหูหนูต้องมีปีก
ป๋าก็ยังให้ผมไม่ฟังเขาอีก
นกไม่มีหู
หนูไม่มีปีก
หนูไม่มีเพื่อน
ถือว่าเมียเขาเวลานั่งข้างพี่ติ๊กเอาหูใส่ทุกวัน
ถามจริงถามจริงแต่งเพลงเนี่ยเวลาแต่งเพลงเนี่ยเขียนไปเรื่อยๆใช่ไหม
เอาใช่เขียนยาวเลย
นี่ล่าสุด ผมไปกับนครไปเจอพี่ติ๊ก
ครับ
บอกพี่ติ๊กแต่งเพลงนครเลยเขาแต่งได้เลยนะ
เดี๋ยวนั้นเลย
ใช่
แล้วเพราะไหม
อุ้ยเพราะมาก พ่อหนูจ๋าอย่าคิดรังเกียจเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่แต่งอย่างนี้
แล้วแกจำได้หรือเปล่าล่ะพี่บอกแล้วบอกว่าให้จำดีๆ
เขาชื่อคอมแต่เขาหลังไม่คอม แต่เขาชอบคอมมอเตอร์ไซค์เขาชื่อคอม แต่ฟันเขาไม่คอมอะไรเขาก็ไม่
ลำไยเหตุผลหนูคะที่เลือกว่าจริง
ไม่รู้อะเดา
เดาเลยนะพี่สุครับ
ดูจากการพูดคุยมันเวลาเขาหัวเราะร่วมกันน่ะมันเป็นการหัวเราะที่หัวเราะมาจริงๆไง
เพื่อนสนิทกัน
ใช่มันมีประสบการณ์ขำๆฮาๆด้วยกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็นึกออกมาแล้วก็ถึงตรงจังหวะนั้นก็ขำ คุณบอล
ไอ้ของผมอะโอเคถือว่าร้านเปิดใหม่อยู่ตรง แซบโปงลางโอเคผมก็ไปมา
ครับ
แล้วให้
เรานี่ไปทุกที่นะวันๆไม่ได้ทำอะไร
ไม่พอดีผมไม่ได้คอนเสิร์ตใกล้ๆพอดีแล้วก็แวะไปกินร้าน
ข้างๆเป็นทุ่งนะ ในทุ่งเลยเหรอ
กำนันเข้าควายวันนี้ฉลองใช่ครับผมฉลองควายครับ
ฉลองควายใหม่
ใช่ครับผมหลังจากที่ผมได้กินควายใหม่
บ้า
ชอบคำถามที่ลุงยาถามเมื่อกี้ว่าหมู่บ้านคนอีทชื่อหมู่บ้านอะไร
หมู่บ้านอะไร
ถ้าคนที่มาหลอกเนี่ยบางทีอึกอักนะบางทีเราไม่ให้ข้อมูลอันนี้เขานะ
ชื่อตรงรังสิต
ชื่อตรงรังสิต
โอเคถามคุณอีทครับคนนี้คือคุณหลุยเพื่อนสนิทของคุณจริงหรือสับขาหลอกครับ
ไม่ใช่
ตอบว่า
จริงครับ
วันนี้ไม่มีใครหลอกใครได้เลย
ก่อนที่คุณจะมาทำร้านอาหารเนี่ยตอนนั้นที่คุณไปนั่งร้านเนี่ยคุณทำอาชีพอะไรตอนนั้น
โมแล้วไหลไง
รับเหมาก่อสร้างครับ
เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
นี่ร้านปาม่านี่ คนเต็มทุกวันดาราไปเยอะมากเป็น10 ปีแล้วเปิดนะพี่นะ
ใช่ครับ
แล้วช่อง7ล่าสุดช่อง7มาถ่ายคุณร้องเพลงเหรอ
คือมาถ่ายหมาร้องเพลงครับ
ร้านพี่มีหมาร้องเพลงได้เหรอ
หมาร้องเพลง
แล้วพี่นะครับ
มันร้องได้จริงเหรอ
หมาร้องเพลงไม่ใช่เพลงใครด้วยเพลงพี่ติ๊ก ฮ่าฮ่านี่แหละ
จริงครับ เขาก็มาเลยเพลงแรกที่ต้องขึ้นร้องอ่ะ
คือ
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
แต่หมาร้อง
พี่ภูมิใจแฟนคลับพี่นี่ ลามไปเผ่าพันธุ์อื่นแล้ว
เนี่ย
ไม่ใช่คนฟังชื่นชอบเพลงพี่อย่างเดียวหมายังชอบเลย
พี่อุ๋ยครับผมถามจริงๆครับพี่ทำไมทำอะไรหมาหมาอย่างเงี้ย
เกี่ยวกับโน้ตไม่เกี่ยวกับโน้ตนะฟ้ายังมีมนต์
โอ้ยนี่เหมือนแม้กระทั่งหน้าเลยล่ะ
โอเคขอบคุณครับคุณอุ๋ยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาแบบไหนอ่ะหน้ามา
อย่างเดียวเลย
พี่ไม่เอานี่เนี่ยนี่เนี่ย คิ้วสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
โอ้
โอ้โห
ญี่ปุ่นเว้ย
คิ้วลึก
เฮ้ยน่ารักน่ารัก
ไอ้หนูนั่นจะจากของเรื่องอะไรลูก
เหมือนยักษ์
นิ้วลึกพีระมิด
โอ้โหแล้วเดินเดี๋ยวมอง
ไปสักคิ้วอย่างนี้ดีกว่า โอ้ยดี อย่างนี้ดี
แล้วเดินคู่กับลำไย เนี่ยมีหนวดข้างนึงหนวดแจ่ม
ลำไยไหมลูกลำไยไหม
เอายืนมายืนคู่พี่ดิ มองนอน
เฮ้ยมันยังไม่จบแค่นี้นะ คุณอย่าคิดว่ามันจะเหลือแค่นี้นะมันอาจจะเพิ่มอีกนะ
ได้นะ